หายปวดสิวใน 30 นาที สิวที่หน้ายุบไวใน 1 ชั่วโมง โมเปล่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแพรอีกแล้วที่ช่อง peary_official นะคะ วันนี้ก็มาหน้าสดไม่ต้องแปลกใจเนาะเพราะว่าถ้ามาหน้าสดเนี่ยหนีไม่พ้นในเรื่องของการรีวิว สกินแคร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมัดผมอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะ คลิปนี้นะคะแพรคิดว่าต้องถูกใจมากๆกับคนที่เป็นสิวง่ายๆอย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาใช้ไอเทมเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นกันเพื่อกำจัดสิวกันนั่นเองนะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นจะไปดูคลิปกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กันนะจ๊ะและถ้าเกิดใครกดแล้วเนี่ยไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะไหนๆก็ทำคลิปเกี่ยวกับสิวแล้วนะเดี๋ยวแพรขอพูดกันก่อนเลยแล้วกันว่าสาเหตุของการเกิดสิวเนี่ยมันมีหลายวิธีมากๆเลยนะคะ ทุกคนเท่าที่แพรจำได้เนี่ยนะแล้วก็ทุกคนเข้าใจกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการนอนหลับการล้างหน้าการทำความสะอาดผิวอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ความเครียดมลภาวะปัจจัยต่างๆ ด้วยเนี่ยมันเป็นจุดที่จะสามารถทำให้เกิดสิวได้เลย แล้วช่วงนี้นะคะ อากาศบ้านเราก็คือแบบบ้งไม่ไหว
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน
ผิวเราอ่ะมันปรับไม่ทันนะคะที่ตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนใช่ปะแต่ก็ร้อนร้อนเหลือเกินสภาพผิวของเราเนี่ยเขาก็สู้กับแดดบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยไหวนะคะ ก็ทำให้เกิดสิวได้นั่นเองและที่สำคัญช่วงนี้เนาะน้องโคระบาดด้วยนะคะทำให้เราต้องใส่แมสนะคะ ช่วงนี้ก็จะแบบเป็นสิวแมสเข้าไปอีกนะคะ ตัวแพรเองเนี่ยก็เป็นผู้ประสบปัญหาเกี่ยวกับสิวแมสมาอย่างช้านานแล้วช่วงนี้เรายิ่งต้องใส่แมสด้วยนะทุกคนมาเลยทำให้เกิดสิวตรงช่วงกรอบหน้าของแพรเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยนะคะหลายๆคนน่าจะคุ้นชินเกี่ยวกับคำว่าเจลแต้มสิวกันแล้วแหละเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยใช้กันแล้วเนาะแพรก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เคยใช้เจลแต้มสิวมาหลายตัวมากแล้วบอกเลยว่าทุกตัวเวลาทาไปแล้วจะทำให้ผิวตรงบริเวณที่เป็นสิวอ่ะมันแห้งมากแล้วมันก็ลอกนะคะแล้วเจลเองเนี่ยเขาก็จะทำให้ผิวตรงบริเวณนั้นนะคะแห้งแล้วก็ลอกเป็นแผ่นๆๆๆเลยนะทุกคนใครที่ใช้เนี่ยจะรู้ดีว่ามันไม่เอื้ออำนวยกับการแต่งหน้าเลยแต่วันนี้เราจะมีตัวช่วยตัวหนึ่งนะคะที่เป็นเจลแต้มสิวเหมือนกันเนี่ยแหละแต่เขามีคุณสมบัติในเรื่องของการไม่ทำให้ผิวเนี่ยนะคะลอกเป็นขุยหรือลอกเป็นแผ่นแล้วนอกจากจะไม่ทำร้ายผิวแล้วเนี่ยนะคะเจลตัวนี้เขายังใส่สารบำรุงมาถึง 20 เท่ากันเลยทีเดียวนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าเจลแต้มสิวตัวเนี้ยเขาชื่อว่าอะไร BK Acne Clearing Gel เจลแต้มสิวที่เปิดยานคนเป็นสิวขั้นสุดที่บอกว่าเจลตัวนี้เปิดยานคนเป็นสิวขั้นสุดเลยเนี่ยเพราะว่าเจลตัวนี้เขาใช้เทคโนโลยีที่เป็นขั้นอีกขั้นกว่าของเจลแต้มสิวเพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีที่ได้รับการรับรองจากองค์การ NASA แล้วก็ได้รางวัลด้วยนะคะนั่นก็คือ Soft Sphere TM นั่นเองนะคะเทคโนโลยีนี้เขาจะเป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยในเรื่องของการเหนี่ยวนำอนุภาคของเจลตัวนี้เข้าสู่ผิวได้อย่างตรงจุดคือได้พูดง่ายๆเลยเนี่ยเขาจะช่วยแก้ปัญหาสิวได้ตรงจุดแล้วก็แม่นยำนั่นเองนะคะและเทคโนโลยี Soft Sphere TM เองเนี่ยนะคะเขาจะช่วยปล่อยประจุรักษาสิวนะคะได้ยาวนานต่อเนื่องและตรงจุดถึง 60 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเขายังมี neuropeptide จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการบาดเจ็บแล้วก็อักเสบได้ยาวนานต่อเนื่องถึง 30 นาทีกันเลยทีเดียว ถ้าเกิดใครที่มีความสิวเม็ดเป้งแบบแพ้หรือว่าสิวหลังหูแบบแพ้แบบนี้นะหรือว่าเป็นสิวผดสิวผื่นสิวแพ้อะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะทุกคน เนื้อเจลเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เกลี่ยง่ายมากๆ ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ เนื้อเขาจะมีความบางเบาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากใครที่เคยใช้ BK นะจะรู้ว่าเขามีเอกลักษณ์ตรงที่ความเป็นกลิ่นใบบัวบก แล้วก็เป็นสมุนไพรอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวแพรจะลงเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะแต่งหน้าด้วยเนาะพอเราลงเนื้อเจลโดนผิวเราแล้วเนี่ยตัวเนื้อเจลอ่ะเขาจะมีความเย็นๆด้วยนะทุกคน มันเหมือนกับว่าพอเราลงปุ๊บเขาก็ลงเข้าไปช่วยใต้ผิวเราปั๊บเลยนะแต่ตอนนี้อย่างที่แพรบอกอะแพรเป็นสิวตรงบริเวณกรอบแมสเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักมาก แพรก็จะใช้วิธีการทาทั่วหน้าไปเลยนะคะ เพราะว่าเจลตัวนี้เขามีความพิเศษตรงที่เขาเนี่ยสามารถที่จะช่วยในเรื่องของสิวที่เป็นผดได้ด้วยทำให้เราสามารถใช้เจลแต้มสิวตัวนี้เฉพาะจุดที่เป็นสิวอักเสบก็ได้หรือว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสิวบนบริเวณกรอบแมสแบบแพ้เนี่ยก็สามารถจะทาทั่วหน้าได้เช่นกันนี่นะคะทาเจลแต้มสิวทั่วหน้าให้ดูกันเลยว่าเขาสามารถใช้กับทั่วหน้าได้จริง ๆนะคะ คือเขาสามารถใช้แทนอิซาร่าครีมได้เลย ถ้าใครที่เป็นสิวผดสิวผื่นสิวแมสอะไรแบบนี้บอกเลยว่าเหมาะมากๆ แล้วก็สามารถทาได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลย แล้วสิ่งที่มันดีงามมากๆเลยก็คือถ้าเกิดใครที่เป็นสิวแล้วต้องใช้หน้าเพื่อออกงานอะไรเงี้ยก็สามารถแต่งหน้าทับได้เลยนะคะ โดยที่เขาก็ไม่ไปรบกวนเมคอัพเช่นกัน เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ ว่าตัวเจลแต้มสิวเองเนี่ยเขาไม่ทำให้ผิวแห้งลอกเป็นขุยเลยที่หลักของ Product ตัวนี้เลยเนี่ยนะคะ ก็คือเคลียร์เร็วเคลียร์ไวเคลียร์ทันใจไม่ทิ้งรอย ความพิเศษของเจลแต้มสิวตัวนี้ที่มันแตกต่างกว่าเจลแต้มสิวตัวอื่นเลยก็คือตัวนี้นะคะเขาสามารถทาได้ทั้งสิวผดสิวผื่นสิวอักเสบสิวหนอง สิวที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นสิวอะทุกคน แล้วก็ยังมีสารบำรุงถึง 20 เท่ากันเลยทีเดียว ช่วยทำให้หน้าเนี่ยชุ่มชื่น ไม่แสบ ไม่แห้ง ไม่ลอก สามารถลงเมคอัพต่อได้แบบสบายใจแบบนี้กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ใครที่ต้องใช้หน้าในระหว่างที่เป็นสิวเนี่ยแนะนำตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลย แล้วก็เมคอัพแบบสบายใจได้เลยจ้า เดี๋ยวแพรจะขอพูดถึงสารสกัดที่น่าสนใจของเจ้าเจลแต้มสิวตัวนี้เขากันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ทุกคน ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ชื่อว่า Orchid Extract นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิว แล้วก็ลดอาการลอกแห้งแล้วก็การเป็นขุยนั่นเองนะคะ ต่อมาตัวที่2เนี่ยก็คือ Phyto Baby Cap นั่นเอง ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดอาการบวมแดงนะคะ ที่เกิดจากการเป็นสิวอักเสบเนาะติดต่อกันยาวนานถึง 30 นาทีกันเลยทีเดียวจ้า มาต่อกันในตัวที่ 3 นะคะ ก็คือ Comforting SGS นั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้จะช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวเนี่ยลดการระคายเคืองอย่างอ่อนโยน ใครที่มีผิวเป็นผดนะคะ หรือว่าผิวแสบอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะช่วยได้ดีเลยนะคะ และตัวที่ 4 นะคะที่จะยกมาในวันนี้นะคะ ก็คือ Tea Tree Oil นั่นเองนะคะ หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า Tea Tree Oil เนี่ยจะช่วยลดในเรื่องของสิว แล้วก็ลดความมันบนใบหน้าควบคุมความสมดุลของผิวนะคะ และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ BK ที่ทุกคนทราบกันดีเลยเนี่ยนะคะ คือเขาไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ พาราเบน สเตียรอยด์หรือน้ำหอมนะคะ ไม่ใส่มาเลย เดี๋ยวแพรจะขึ้น insert เอาไว้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าระหว่างที่แพรใช้เจลแต้มสิวตัวนี้ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 5 เนี่ย มันมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะ ก็จริงๆตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ 3-4 โมงแล้วนะทุกคน ซึ่งแพรต้องไปทำธุระนะคะ ก็จะทิ้ง insert ไว้ทุกคนได้ดูกันแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาสรุปปิดคลิปกันตอนท้ายคลิปนะคะ อัปเดตสภาพผิวกันนะคะ ทุกคนพอดีหัวกระเจิงนิดนึงนะคะ เพิ่งอาบน้ำมาเนาะก็หัวยังไม่แห้งเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คสภาพผิวกันละกันนะคะ ก่อนที่จะลงเป็น Clearing Gel จากแบรนด์ BK ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เขาเป็นเจลแต้มสิวที่เคลมมาว่าภายใน 30 นาทีเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดอาการปวดนะคะ และอีก 1 ชั่วโมงเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบแล้วก็ทำให้สิวยุบนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครที่ใส่แมสบ่อยๆอะไรเงี้ยแพรคิดว่าก็น่าจะมีปัญหานี้เหมือนกันไฮไลท์เลยก็คือจะเป็นสิวตรงบริเวณหลังหูนะคะ แต่ว่าคือถ่ายไม่ได้เพราะว่า มันอยู่ข้างหลังเลยอะก็เลยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะคะว่ามันเป็นแบบนี้ปิ้ง เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่จะแต้มเป็นเฉพาะจุดก็ได้ หรือว่าจะทาทั้งหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ดูวิวัฒนาการของสิวได้เลยนะคะ ว่าตั้งแต่วันนี้จนประมาณ 5 วันเนี่ยสิวมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง กลับมาแล้วนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างเที่ยงคืนไวเหมือนโกหกเลยไหมคะ สังเกตว่าตอนนี้หน้าแพรแบบ ง่วงมาก <laughs> ตามันปือแล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปปิดคลิปกันดีกว่านะจ๊ะ จาก insert ที่เพื่อนๆเห็นไปนะคะ จะสังเกตว่าก่อนใช้เนี่ยสิวตรงบริเวณหลังใบหูแล้วก็ข้างแก้มนะคะ มันจะมีความแดงแล้วก็อักเสบเนาะหลังใช้ไปประมาณ 60 นาทีนะคะ สังเกตได้เลยว่าอาการเนี่ยมันเริ่มดีขึ้น ตรงบริเวณหลังหูนะคะ รอยแดงมันเริ่มลดลง หลังจากใช้จนครบ 5 วันแล้วเนี่ยนะคะ สิวทั้ง 2 จุดเนี่ยเริ่มยุบไปกว่า 90% ไม่มีอาการอักเสบแล้วก็สามารถแตะได้โดยไม่มีอาการปวดหรือเจ็บแต่อย่างใดเลยจ้า เรามาดูเป็นตัวแพ็กเกจเขากันบ้างดีกว่านะคะทุกคนเขามาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบหลอดใช้งานง่ายนะ สะดวกต่อการพกพาด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยนะคะ ตัวเนื้อเจลแต้มสิวตัวนี้เขาไม่เป็นขุยอย่างที่เขาเคลมไว้จริง ๆ ด้วย มันไม่มีความเป็นขุยออกมาให้เห็นเลย ถึงแม้ว่าจะผ่านไปแล้ว กี่ชั่วโมงก็ไม่รู้แหละเพราะตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วนะคะ เนี่ยหน้าก็ยังโอเคอยู่เลย เนี่ยข้อดีที่ดีมากๆของเจ้าเจลแต้มสิวตัวนี้เลยที่แพรชอบตรงที่เขาไม่เป็นขุยนี่แหละเพราะว่าแพรมองว่าเจลแต้มสิวตัวอื่นอ่ะก็ให้ feeling แบบนี้ไม่ได้โดยที่แบบ มันไม่ไปรบกวนเมคอัพและมากันในเรื่องของผลลัพธ์กันบ้างดีกว่านะคะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าก่อนใช้กับหลังใช้เนี่ยเขาให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆช่วยบรรเทาในเรื่องของความเจ็บปวดของสิวได้ดีแล้วก็ช่วยลดรอยแดงได้จริงๆนะคะอันนี้บอกเลยว่าใครเป็นสิวเนี่ยเหมาะมากๆแล้วยิ่งเป็นสิวอักเสบเนี่ยนะบอกเลยว่าต้องจัดสักหลอดหนึ่งนะจ๊ะสำหรับแพรแล้วเนี่ยแพรก็บอกเลยว่าตอนนี้สิวมันก็ขึ้นแบบงงๆเหมือนเดิมนะทุกคนอาจจะเพราะมาจากความเครียดด้วยแล้วก็สภาพอากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบข้างการกินการนอนการดื่มน้ำอะไรเงี้ยปัจจัยต่างๆอ่ะมันเป็นผลกับเรามากๆเลยนะไหนจะจากสถานการณ์ปัจจุบันอีกนะคะทุกคนถึงแม้ว่าเราเป็นคนแพ้แมสเราก็ต้องสวมใส่แมสเพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยน้องโคจะถามหาเราได้นะคะทำให้สิวมันขึ้นเรื่อยๆทุกคนแต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้มีตัวช่วยดีๆอย่างตัวนี้เลยเจลแต้มสิว BK บอกเลยว่าพร้อมรบสุดๆจ้าขอป้ายยากันครั้งสุดท้ายก่อนปิดคลิปนะคะทุกคนบอกเลยว่าเจลแต้มสิวตัวนี้คุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนทั้งแต้มสิวก็ได้ทั้งบำรุงก็ได้นะคะพกไว้เลยค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนใครเป็นสิวเนี่ยต้องชอบมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจเจ้า BK Clearel Gel ตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ที่ Konvy Watsons Lazada Shopee แล้วก็ Line นะคะพิมพ์คำว่า @bkthailand นะคะจะเจอเลยแล้วก็แอดเข้าไปถามพี่แอดมินได้เลยจ้ะตัวนี้นะคะเขาจำหน่ายอยู่ที่189 บาทมาในปริมาณ14 กรัมนะคะอย่าลืมไปตำกันนะคะใครเป็นสิวขอย้ำอีกทีว่าต้องชอบอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันก็คือจะตีหนึ่งแล้วนะคะไม่ไหวแล้วคือตาแบบปรือมากนะจ๊ะแม่ก็ในเรื่องของสิวเนี่ยเราจะพึ่งแต่พวกยาแต้มสิวอย่างเนี้ยไม่ได้นะคะเขาอาจจะเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งที่ดีทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนให้เพียงพอการดื่มน้ำการเลือกทานอาหารหรือแม้กระทั่งการกินของหวานเยอะๆเนี่ยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดสิวได้ง่ายกว่าคนอื่นเขาด้วยนะอันนี้ก็ลองไปปรับใช้กันนะคะทุกคนเพราะแพรเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วถ้าเกิดใครใช้แล้วแล้วรู้สึกยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างไว้เลยนะคะจะได้แบบเป็นประโยชน์ให้กับแพรด้วยแล้วก็ให้กับคนอื่นๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะก็ยังไงเนี่ยถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าแพรจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะก็อย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊าย